เรื่องย่อ ฝ่ามิติลิขิตสวรรค์ สกาเลตฮาร์ท หรือปู้ปู้จิงซิน นำเสนอเรื่องราวของจางเสี่ยว สาวน้อยแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือยุคปัจจุบัน ที่ประสบอุบัติเหตุจนอยู่ในอาการโคม่า ผลของอุบัติเหตุในครั้งนั้น ไม่เพียงทำให้เธอนอนสลบไสลไม่ได้สติดุจเจ้าหญิงนิทรา หากยังพาเธอข้ามกาลเวลาไปยังราชวงศ์ชิง ในรัชสมัยของจักรพรรดิคังซี ราชวงศ์ชิง หรือราชวงศ์แมนจู ปกครองแผ่นดินจีนต่อจากราชวงศ์หมิง เป็นราชวงศ์สุดท้ายของประเทศจีน คังซีเป็นจักรพรรดิองค์ที่สี่แห่งราชวงศ์ชิง ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่พระชนมายุเพียงแปดพรรษา ทรงออกว่าราชการเองเมื่อพระชนมายุได้สิบสามพรรษา เมื่อพระชนมายุได้สิบเก้าพรรษา ขุนนางคนสำคัญที่ชื่อ เหาไป่ก่อการกบฏขึ้น แต่แผนการทั้งหมดได้ถูกทำลายลงโดยกลุ่มขุนนางที่ซื่อสัตย์จงรักภักดี ทรงครองราชย์ยาวนานถึงหกสิบเอ็ดปี นับเป็นจักรพรรดิที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์จีน ในรัชสมัยของพระองค์มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ช่วงปลายรัชสมัยเกิดจากเกิดการแย่งชิงบัลลังก์เป็นที่วุ่นวาย ผลสุดท้ายองค์ชายสี่ได้ขึ้นครองบัลลังก์เป็นจักรพรรดิหยงเจิ้งในเวลาต่อมา นวนิยายต่างๆมักระบุว่าพระองค์สวรรคตเพราะถูกองค์ชายสี่ปลงพระชนม์ แต่ปัจจุบันสันนิษฐานว่าพระองค์ทรงสวรรคตจากโรคชราขณะพระชนมายุได้หกสิบแปดพรรษา รัชสมัยของจักรพรรดิคังซีตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และราชวงศ์บ้านพลูหลวงของอาณาจักรอยุธยา ที่มาวิกิพีเดีย เมื่อรู้สึกตัวจางเสี่ยวก็พบว่าตนเองอยู่ในร่างของหม่าเอ้อไถ่ ลั่วซี ซึ่งเป็นลูกสาวขุนนางแมนจู และเป็นน้องสาวของลั่วหลาน ชายารองขององค์ชาย อินซื่อ องค์ชายแปด ในตอนแรกเธอพยายามค้นหาหนทางที่จะกลับสู่โลกปัจจุบัน แต่หลังจากความพยายามไม่เป็นผล เธอก็ยอมรับชะตากรรมและใช้ชีวิตในฐานะลั่วซี จนได้พบและรู้จักพระโอรสของจักรพรรดิคังซีอีกหลายพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นองค์ชายสี่ อินเจิ้น องค์ชายเก้า อินถัง องค์ชายสิบ อินเอ๋อ องค์ชายสิบสี่ อินถี ทรงเป็นนักรบและองค์ชายสิบสาม อินเสียง โดยลั่วซีมีความสนิทสนมและไว้วางใจองค์ชายสิบสามมากเป็นพิเศษ องค์ชายสิบสี่เป็นพระอนุชาร่วมพระราชมารดากับองค์ชายสี่ แต่ทั้งสองพระองค์ไม่ค่อยถูกกันนัก อีกทั้งองค์ชายสิบสี่ยังอยู่ฝ่ายเดียวกับองค์ชายแปด ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามกับองค์ชายสี่ ทำให้พี่น้องคู่นี้มีเรื่องบาดหมางกันอยู่เสมอ หลังมาอยู่ในตำหนักขององค์ชายแปดกับพี่สาวได้ไม่นาน องค์ชายแปดก็ตกหลุมรักลั่วซี ขณะที่ลั่วซีเองก็มีใจให้องค์ชายแปด แม้ในตอนแรกลั่วซีปฏิเสธที่จะสานสัมพันธ์ แต่สุดท้ายเธอก็ยื่นข้อเสนอว่าจะยอมเป็นชายารองอีกคน หากองค์ชายแปดล้มเลิกความคิดที่จะแย่งชิงบัลลังก์ เนื่องจากเธอมาจากโลกอนาคต เธอจึงรู้ว่าความมักใหญ่ใฝ่สูงขององค์ชายแปดจะนำพาพระองค์ไปพบจุดจบในคุก หลังจากองค์ชายสี่ได้ขึ้นครองบัลลังก์เป็นจักรพรรดิหยงเจิ้ง เมื่อองค์ชายแปดไม่อาจยอมรับข้อเสนอ ลั่วซีจึงเตือนพระองค์ให้คอยระวังองค์ชายสี่ พร้อมทั้งบอกรายชื่อผู้ที่จะสนับสนุนองค์ชายสี่ให้ขึ้นครองบัลลังก์ องค์ชายแปดได้รับการสนับสนุนจากขุนนางชั้นสูงหลายคนในราชสำนัก รวมทั้งองค์ชายเก้า ซึ่งหวังตำแหน่งรัชทายาท องค์ชายสิบและองค์ชายสิบสี่ แต่องค์ชายแปดไม่ทรงเป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิคังซี พระองค์จึงถอดใจแล้วหันมาสนับสนุนองค์ชายสิบสี่ให้ขึ้นครองบัลลังก์แทน หลังยุติความสัมพันธ์กับองค์ชายแปด ลั่วซีได้มีโอกาสทำความรู้จักและใกล้ชิดกับองค์ชายสี่มากขึ้น ทำให้ความคิดและมุมมองที่เป็นในแง่ร้ายที่มีต่อองค์ชายสี่เปลี่ยนไป และนั่นก็ทำให้เธอตกหลุมรักองค์ชายสี่แบบไม่รู้ตัว ขณะเดียวกัน องค์ชายแปดและบรรดาผู้สนับสนุนพระองค์ก็รวมหัวกันทำตามคำแนะนำของรั่วซี โดยกล่าวหาองค์ชายสี่ว่าพระองค์กำลังวางแผนกำจัดองค์รัชทายาท องค์รัชองค์ชายสอง อินเริง องค์ชายสิบสามจึงออกมารับผิดแทน ทำให้โดนลงโทษด้วยการถูกจองจำในตำหนักเป็นเวลานานถึงสิบปี หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว องค์ชายแปดก็พบว่าลั่วซีมีใจให้องค์ชายสี่ เป็นการตอบแทนบุญคุณเนื่องจากมารดาขององค์ชายสิบสามอายุสั้น พระองค์จึงถูกเลี้ยงดูโดยพระมารดาขององค์ชายสี่ สมเด็จพระพันปีหลวงกงเหลิน หลังจับได้ว่าองค์รัชทายาทกระทำผิดร้ายแรง จักรพรรดิคังจักรพรรดิขังซี จักรพรรดิคังซีก็ทรงปลดองค์รัชทายาทออกจากตำแหน่ง และสั่งให้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิต เมื่อตำแหน่งรัชทายาทว่างลงก็เป็นจุดเริ่มต้นของศึกสายเลือดแย่งชิงบัลลังก์ ประวัติศาสตร์จารึกว่า หลังจากนั้นสามปี จักรพรรดิคังซีพบว่าอดีตองค์รัชทายาทกระทำการต่างๆ เพราะตกอยู่ภายใต้มนต์ดำของรามะที่องค์ชายหนึ่ง อินจือ จ้างวานมา พระองค์จึงสถาปนาอดีตองค์รัชทายาทให้เป็นมกุฎราชกุมารอีกครั้ง แต่อยู่ในตำแหน่งได้เพียงสามปี พระองค์ก็ถูกปลดอีกครั้ง เนื่องจากมีอาการเสียสติ ต่อมาจักรพรรดิคังซีเริ่มแสดงออกว่าพระองค์ทรงโปรดปรานองค์ชายสิบสี่มากเป็นพิเศษ เชื่อกันว่าพระองค์มีแผนแต่งตั้งองค์ชายสิบสี่เป็นรัชทายาท ทั้งยังมีรับสั่งว่าจะแต่งตั้งรั่วซีให้เป็นชายารองขององค์ชายสิบสี่อีกด้วย รั่วซีได้ยินดังนั้นก็ปฏิเสธ จึงถูกลงโทษให้ไปเป็นนางในประจำโรงประจำโรงซักผ้า หลังจักรพรรดิคังซีสวรรคต ขณะนั้นองค์ชายสิบสี่กำลังออกรบ องค์ชายสี่ก็ร่วมมือกับขุนนางนามว่า หลงเคอตัวและนายพล เหนียนเกิงเย่า ทำการยึดอำนาจและแย่งชิงบัลลังก์จากพระอนุชาแท้ๆ องค์ชายสิบสี่ซึ่งมีขั้วอำนาจฝ่ายองค์ชายแปดคอยสนับสนุน จากนั้นก็สถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิหยงเจิ้ง พร้อมทั้งสั่งปล่อยตัวองค์ชายสิบสามและแต่งตั้งลั่วซีเป็นพระสนม แม้ลั่วซีจะสมปรารถนาแต่เธอก็ต้องอยู่ท่ามกลางแรงกดดัน ทั้งจากความหวาดระแวงของจักรพรรดิหยงเจิ้ง และการบาดหมางอย่างรุนแรงระหว่างจักรพรรดิหยงเจิ้งกับฝ่ายขององค์ชายแปด ระหว่างที่จักรพรรดิหยงเจิ้งทรงครองราชย์ เกิดเหตุการณ์กบฏขึ้นหลายต่อหลายครั้ง ทั้งจากเหล่าบรรดาขุนนางและเหล่าองค์ชายทั้งหลาย พระองค์เป็นจักรพรรดิที่ทรงงานหนักมาก และได้ปฏิรูปรูปแบบการปกครอง การบริหารเอาไว้หลายด้าน แต่ระยะเวลาในการขึ้นครองบัลลังก์น้อยกว่าพระบิดา และพระโอรส จักรพรรดิเฉียนหลงมาก หลังครองบัลลังก์ได้เพียง สิบสาม ปี พระองค์ก็สวรรคตกระทันหันจากการทรงงานหนัก บ้างก็ว่าถูกลอบปลงพระชนม์ ขณะพระชนมายุ ห้าสิบหก พรรษา ที่มาจากวิกิพีเดีย ลั่วซีถึงกับช็อกเมื่อ กัวลั่วหลัว มิงฮุ่ย อัครชายาขององค์ชายแปดบอกเธอว่า สาเหตุที่องค์ชายแปดตั้งตนเป็นศัตรูกับองค์ชายสี่เมื่อหลายปีก่อน เป็นผลมาจากคำแนะนำของลั่วซี หมิงฮุ่ยโดนองค์ชายเก้ายุแยงให้มาพูดเรื่องนี้ ลั่วซีนึกถึงคำพูดของจักรพรรดิหยงเจิ้งที่เคยบอกเธอเมื่อครั้งยังเป็นองค์ชายสี่ว่า เดิมทีพระองค์ไม่มีความปรารถนาที่จะขึ้นครองบัลลังก์ เธอจึงคิดว่าตนเองเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด ทำให้เกิดศึกสายเลือด ลั่วซีเสียใจจนแท้งลูก และล้มป่วยถึงขั้นไม่อาจตั้งครรภ์ได้อีกต่อไป จักรพรรดิหยงเจิ้งพิโรธมาก และโทษว่าเป็นความผิดขององค์ชายแปดกับพระชายา จึงบีบบังคับให้ทั้งคู่แยกทางกัน หลังจากนั้นหมิงฮุ่ยก็ฆ่าตัวตาย ด้วยความสำนึกผิดและกลัวว่าจักรพรรดิหยงเจิ้งจะสั่งลงโทษขั้นเด็ดขาดกับเหล่าพระอนุชาของพระองค์ ลั่วซีจึงสารภาพความจริงกับจักรพรรดิหยงเจิ้งและองค์ชายสิบสามว่าตนเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด จักรพรรดิหยงเจิ้งถึงกับอึ้งเมื่อรู้ว่าทำไมองค์ชายแปดถึงตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับพระองค์ หลังจากนั้นพระองค์ก็เริ่มแสดงท่าทีเย็นชากับลั่วซี ลั่วซีรู้สึกเครียดจนไม่อาจทนกับแรงกดดันได้อีกต่อไป เธอจึงขอร้ององค์ชายสิบสี่ให้ช่วยพาตนออกจากวัง องค์ชายแปดรู้ว่าองค์ชายสี่ไม่มีทางปล่อยลั่วซีไปแน่ๆ จึงยื่นมือเข้ามาช่วยด้วยการทูลจักรพรรดิหยงเจิ้งว่าพระองค์และลั่วซีเคยรักกันมาก่อน จักรพรรดิหยงเจิ้งได้ยินดังนั้นก็ควันออกหู จึงยอมให้องค์ชายสิบสี่พาลั่วซีออกจากวังต้องห้าม แม้องค์ชายสิบสี่จะดูแลลั่วซีเป็นอย่างดี แต่ลั่วซีได้รับผลกระทบทางใจจนป่วยหนัก เธอจึงขอร้ององค์ชายสี่ให้ช่วยนำจดหมายไปส่งให้จักรพรรดิหยงเจิ้ง เธอขอพบจักรพรรดิหยงเจิ้งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย โชคร้ายที่เกิดความเข้าใจผิดระหว่างจักรพรรดิหยงเจิ้งกับองค์ชายสิบสี่ ทำให้จดหมายถูกเขวี้ยงลงพื้นโดยที่ยังไม่ถูกเปิดอ่าน ลั่วซีพยายามแข็งใจรอจักรพรรดิหยงเจิ้ง หลังผ่านไปสามวันแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจักรพรรดิหยงเจิ้งจะเสด็จมาหา ลั่วซีจึงคิดว่าพระองค์ทรงหมดรักเธอแล้ว และตรอมใจตายในอ้อมกอดขององค์ชายสิบสี่ พอทราบข่าวว่าลั่วซีตายแล้ว จักรพรรดิหยงเจิ้งก็บึ่งไปที่จวนขององค์ชายสิบสี่ที่อยู่นอกวัง และรู้สึกผิดเมื่อพบว่าลั่วซียังคงรักพระองค์ ย้อนกลับมาในยุคปัจจุบัน ปี สองพันสิบเอ็ด ในที่สุดจางเสี่ยวก็ฟื้นจากอาการโคม่าหลังนอนหลับสลบไสลเป็นเวลาหลายสัปดาห์ เธอนึกสงสัยว่าก่อนหน้านี้ตนเองเดินทางข้ามเวลาจริงๆ หรือเป็นเพียงแค่ความฝันกันแน่ หลังหายดีแล้วจางเสี่ยวจึงค้นหาประวัติข้อมูลเกี่ยวกับสมัยราชวงศ์ชิงในอินเทอร์เน็ต เธอพบว่าเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ยังคงเหมือนเดิม และไม่มีบันทึกเกี่ยวกับหม่าเอ้อไถ่ลั่วซีแต่อย่างใด หลังจากนั้นจางเสี่ยวก็เข้าไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ เธอเห็นศิลปะวัตถุบางชิ้นในราชวงศ์ชิง แล้วรู้สึกคุ้นเคย เหมือนมองภาพวาดของจักรพรรดิคังซี และเหล่าบรรดาองค์ชาย เธอก็ถึงกับน้ำตาไหล มิหนำซ้ำ ในภาพยังมีหญิงคนหนึ่งที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายเธออยู่ด้วย ในที่สุดจางเสี่ยวก็รู้ว่าเธอไม่ได้ฝันไป ไม่เพียงเท่านั้น เธอยังพบชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าคล้ายองค์ชายสี่ภายในพิพิธภัณฑ์อีกด้วย แต่ชายคนดังกล่าวไม่รู้จักเธอ เธอจึงได้แต่มองเขาเดินจากไปด้วยน้ำตานองหน้า นักแสดงนำ หลิวซือซือ รับบท หม่าเอ้อไถ่ ลั่วซี หรือจางเสี่ยว อู้ฉีหลง รับบท องค์ชายสี่ อิ๋นเจิ้น จักรพรรดิหยงเจิ้ง เจิงเจี้ยอิง รับบท องค์ชายแปด เอินซื่อ หลินเกิงซิน รับบท องค์ชายสิบสี่ หยวนหง รับบท องค์ชายสิบสาม หานตง รับบท องค์ชายเก้า เยี่ยจู่ซิน รับบท องค์ชายสิบ หลิวซินโหยว รับบท หม่าเอ้อไถ่ ลั่วหลาน สื่อเสี่ยวฉิน รับบท กัวลั่วหลัว หลิววี่ซิน รับบท กัวลั่วหลัวหมิงวี่